สวัสดีครับลุงจักพาย่าวสิพาพี่พาน้อง มาย่าวอยู่โคกหนองนาสวนศิลป์พิกัดกับบ้านหนองลุมพุกตำบลเวียงชัยอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้อง มาชมต้นไม้รอบๆโคกหนองนานะครับ ที่ลุงจักปลูกป่าผสมผสานไว้นะครับ ส่วนสีงามสิเป็นจังไดนะครับ ไปชมกันเลย มองนี้ก็ขุดเป็นโคกหนองนาเด้อพี่น้องนี่ แล้วก็ขุดคลองใส่ไก่รอบหน้าไว้นะครับ ปลูกต้นไม้ครับพี่น้องนี่ต้นยางนานะครับ ต้นยางนามีต้นหยางก็ปลูกลงไป นะครับ ปลูกป่าผสมผสาน นี่ครับ ตอนนี้ต้นไม้ก็เริ่มใหญ่แล้วนะครับ สูงท่วมหัวแล้วนะครับ นี่ก็เป็นต้นยางนาโซนนี้นะครับ คือการปลูกต้นไม้ของลุงจักนี่ก็บ่จำกัดนะครับ ว่าสิเป็นต้นไม้อีหยัง ระยะห่างเท่าไรนะครับ นี่ว่างมองใดก็ปลูกเลยครับ นี่มองนี้ลุงจักก็ปลูกเสริมเติมมาทุกปีนะครับ ปลูกเสริมเติมมาทุกปี ต้นใดบ่รอดนะครับเฮาก็ปลูกใหม่ นี่มองนี้ก็เป็นโซน ต้นยางนานะครับ ปลูกต้นยางนาใหม่ ปีนี้นะครับ นี่ต้นใดบ่รอดพี่น้อง นี่เพิ่นเหี่ยวแห้งไปแบบนี้นะครับเฮาก็ปลูกใหม่ ปลูกเสริมเติมไปนะครับ ทุกปี นี่ อันนี้ต้น ต้นท่อนพี่น้องนี่ต้นท่อนเพิ่นเกิดเองนี่ แต่ว่าเพิ่นเป็นหยังวะนี่เหี่ยวแห้งไปนี่พุ่นนะสูงท่วมหัวแล้ว นะครับ นี่มะค่าโมงก็มีครับพี่น้องมะค่าโมง นี่มะค่าโมงนี่ปลูกได้ปีนึงแล้วนะครับ เพิ่นก็รอดมาได้นี่ครับ นี่มะค่าโมง มองนี้ลุงจักก็ขุดสระนะครับ ขุดสระไว้ท้ายหน้า สระที่เหลียวเห็นพุ่นก็ความลึกหกเมตรนะครับ ความลึกหกเมตร ส่วนมองนี้ตะพักหนึ่งนี่ก็ขุดเสมอคลองครับพี่น้องนี่ลึกสองเมตร ตะกี้ก็มีน้ำเต็มอยู่นะครับพุ่นน้ำกันน้ำเพิ่นนะครับ แต่บัดนี้ลุงจักก็ มาสูบน้ำใส่เขานะครับพุ่นทางพุ่นป่าเขา เหลือจงไว้เฮ็ดนาไร่เดียวนะครับ จากพื้นที่ทั้งหมดหกไร่นะครับ ลุงจักก็แบ่งพื้นที่ เป็นที่อยู่อาศัยนะครับขุดสระขุดสระก็สองสองหน่วยพี่น้องพุ่น สระติดบ้านพุ่นก็หน่วยหนึ่งแล้วก็มองนี่อีกอันหนึ่ง แล้วก็ขุดคลองรอบหน้าไว้เอาดินขุดคลองมาเฮ็ดเป็นถนน แล้วก็ปลูกป่าผสมผสานนะครับสองข้างทางถนน นี่ครับ แต่ปีนี้แห้งแล้งอีหลี นะครับน้ำ ใส่เข่ากับบ่มีจนได้มาสูบน้ำใส่ครับนี่ จนแห้งนะครับเหลือแต่พักหนึ่งพี่น้องเหลือแต่พักหนึ่ง เอากะล่อฟ้าฝนต่อไปล่ะครับว่าสิเป็นยังไงนะครับเพิ่นสิเติมมาให้อีกบ่ นี่ทางนี้ลุงจักรกับปลูกต้นไม้ไว้หลากหลายชนิดนี่มะฮอกกานีนะครับ มะฮอกกานีนี่ก็ ถ้าเพิ่นติดแล้วนี่ก็งามเนี่ยพี่น้องนี่โตไวเป็นไม้ที่โตเร็วนะครับ นี่ต้นมะฮอกกานี นี่อันนี้ก็เป็นต้นยางนา จริงๆมองนี่ลุงจักรกับปลูกยางนาเป็นแถวนะครับ แต่ว่ามีเพิ่นนี่ล่ะรอดมาได้นะครับนี่ นี่นอกนั่นก็บ่รอดพี่น้องก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวเฮาก็ปลูกใหม่นะครับ นี่ต้นไผ่ก็มีพี่น้องนี่ไผ่สร้างมน นี่โอ้เพิ่นกำลังออกนอเลยพี่น้องนี่ นี่ครับไผ่สร้างมน เพิ่นกำลังออกนออีกแล้วนะครับ นี่ก็ปลูกมองนี่ก็ปลูก ไว้ก็บ่มีระบบน้ำหรอกครับพี่น้องเพราะว่า นี่ท่อเดินไว้นี่ก็ พวกขี่ขโมยก็มาลักตัดสายไฟไปหมดพี่น้องนี่ก็เลยเก็บแผงโซลาร์เซลล์เก็บปั๊มไปไว้นะครับอยู่บ้านพูนไปไว้พุ่น นี่ครับตะกี้ก็ได้หดน้ำอยู่นี่สัมพ่อเพิ่นรอดมาได้หลายนะครับ นี่ครับทางนี้ก็เป็นต้นยางนานี่ มีหยังก็ปลูกลงไปครับพี่น้องนี่ นี่ต้นตาลก็มีนะครับนี่ต้นตาล นี่ลูกจักกับฝังเม็ดไว้เด้นี่พี่น้องนี่ฝังเม็ดไว้ซื้อเพิ่นก็ เกิดขึ้นเลยนะครับนี่ต้นตาล นี่ทางนี้อีกต้นหนึ่งนะครับ ก็ปลูกผสมผสานไปครับมีอันใดก็ปลูก นี่จังยังซี่นะครับมะฮอกกานีนี่ลุงจักก็ปลูก ไว้แทรกไว้กับต้นยางหน้าเลยนี่ <laughs> รอดมาแล้วพี่น้องนี่รอดมาแล้วนะครับ นี่อีกต้นหนึ่ง นี่อยู่ระหว่างกึ่งกลางของต้นยางหน้านะครับ ก็ได้พันธุ์ไม้หยางมากก็ปลูกนะครับบ่ได้จำกัดว่าสิเป็นอีหยัง นี่มองนี่ก็โล่งๆเพิ่นบ่รอดนะครับ นี่สระนะครับพี่น้องสระมองนี่ก็เลี้ยงปลาไว้สารพัดนะครับเป็นปลาหน้าทั่วๆไปนะครับ ปลานิ่นปลาตะเพียนปลายี่สกปลาดุกปลาคออยู่ในนี่เมิดพี่น้องนี่ ปลากีเดิดปลาสลิดมีสุแนวนะครับนี่มองนี่ วังหันกับม่อมแรงอยู่นะครับก็เหลืออยู่สองเมตรนะครับ บัดเทนี้ปีนี้แรงแห้งนี่น้ำกับบ่ท่านเต็มเลย นี่เห็นเป็นกันๆอยู่นี่ก็ลุงจักสูบใส่หน้าเข่าไว้นะครับ นี่ฝนกับบ่ใครตก นี่ก็เลยสูบได้สระนี่แหละครับนี่ข้อดีของการขุดสระ ปีใดฝนแรงเฮามีน้ำที่เก็บจากน้ำฝนไว้เฮาก็สูบใส่หน้าเอาไปใช้ประโยชน์นะครับ นี่มองนี่ อันนี้ก็ไผ่ไผ่สร้างมนนี่ครับ นี่ปลูกแทรกไว้ครับต้นไม้ป่ามูนี่แหละครับนี่ นี่ต้นประดูป่าพี่น้องนี่ลุงจักปลูกต้นประดูป่าไว้ เห็นบ่ คู่กับต้นพะยุงนี่ ปุ่นเพิ่นแข่งกันขึ้นนะครับปุ่น สูงซ้ำๆกันนะครับเพิ่นสิยืดแข่งกันนะครับ นี่การกินอาหารของเพิ่นก็เฮาบ่ต้องห่วงว่าเพิ่นสิแย่งอาหารกินนะครับ เพราะไม้แต่ละชนิดเพิ่นก็กินอาหารบ่คือกันนะครับ นี่มองนี่ก็ไผ่สร้างมน นี่ลุงจักก็ปลูกแทรกไว้ มองนี่นี่ <laughs> นี่ครับ แทรกไว้มอง ระหว่างต้นไม้พะยุงนะครับกับไม้ประดูป่านี่ ปลูกแทรกไว้นะครับ มีอันไหนก็ปลูกลงไปนะครับ นี่รอบๆโคกหนองนา ปีนี้แล้งอีหลีนะครับนี่หน้าพี่น้องเฮานี่เพิ่นสิได้กินข้าวบ่นี่ น้ำก็บ่มีพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะมีแต่หญ้าเต็มอยู่ เอาถ้าฟ้าฝนมาน้ำลงมาคักๆก็สิได้อยู่ได้กินอยู่ดอกนะครับ ก็สู้ๆกันต่อไป นี่มาพามาเบิงมองนี้นะครับ ต้นไม้มองนี้ ฝั่งขวามือนี่ครับ ก็เป็นพวกไม้ประดูป่าไม้ประดูป่าไม้พะยุงนะครับ ลุงจักก็บ่ได้เลือกดอกครับได้อิหยังมากก็ปลูกอันนั้นนะครับ ตามที่ได้ พันธุ์ไม้มานะครับบ่ได้จำกัดว่าต้องปลูกไม้นั่นไม้นี่ นี่ครับทางนี้ก็เสริมเข้าไปนะครับ ปีใดก็ปลูกเสริมนะครับนี่ต้นนี้ก็ปลูกปีที่แล้วนี่รอดแล้วครับแบบนี้ต้นมะฮอกกานี นี่อันนี้ต้นพะยอมนะครับพี่น้องนี่ต้นพะยอมนี่เพิ่นเกิดเองนะครับ นี่เม็ดเพิ่นกับปิวมาทางพุ่น ต้นแม่เพิ่นต้นใหญ่กับบ่รอดแล้วนะครับ นี่ครับมองนี่กะที่เป็นอุโมงค์ต้นไม้แล้วครับพี่น้องนี่ นี่เป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับ นี่แหละครับ ผลของการเฮาที่เฮาปลูกต้นไม้ มองนี้ก็ปลูกได้ สองปีแล้วนะครับ เข้าสู่ปีที่สามนะครับ ปีนี้เข้าสู่ปีที่สาม ต้นไม้เพิ่นก็เจริญเติบโตพุ่น สูงชะลูดแข่งกันนี่ สามเมตรสี่เมตรเข้าไปแล้วครับพี่น้องนี่ บางต้นก็ห้าหกเมตรก็มีนะครับ ต้นไม้นี่ใหญ่เร็วอีหลีนะครับ นี่ถ้าลุงจักบ่ปลูกณมื้อนั่นก็คือสิบ่มีมื้อนี้นะครับ นี่ก็ปลูกไว้หลายๆเด้อครับ พี่น้องหมู่เฮานะครับ ต้นไม้ก็เป็นของเฮาอากาศก็เป็นของโลกนะครับ นี่ครับมองนี่ก็เป็นแถวเป็นแนว นี่เป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับ นี่ก็ปลูกป่าเป็นมรดกไว้ให้ลูกให้หลานครับพี่น้อง นี่ คลองใส่ไก่ขุดไว้ก็แห้ง แห้งนะเพราะว่าลุงจักก็บ่มีน้ำบาดาลมาเติมนะครับ ก็เลย ต้องปล่อยตามธรรมชาติอาศัยฟ้าฝนจังซี่ล่ะครับ นี่ถ้าฝนบ่ตกก็ บ่มีน้ำนะครับ ครับผู้ลางคนเพิ่นก็ถามว่า ลุงจักปลูกต้นไม้สิกินนี่ยังว่าซั่นนะครับ นี่กินกล้วยครับพี่น้องเห็นบ่กล้วยนี่ กล้วยก็เพิ่นก็เจริญเติบโตพุ่น แตกหน่อออกลูกขึ้นมาก็มีนะครับ นี่กินกล้วยครับ เพราะว่าระหว่างที่ต้นไม้เฮากำลังใหญ่นี่เฮาก็สิได้กินกล้วยก่อนเฮาก็ปลูกกล้วยเป็นพี่เลี้ยงนะครับ นี่ตอนนี้เพิ่นก็ ออกเครือแล้วพี่น้องนี่เห็นบ่นี่ ได้กินแล้วครับนี่นี่ ออกเครือแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่นอกจากกล้วยนะครับ พืชเลี่ยดินครับพี่น้องพืชเลี่ยดินนี่ลุงจักกับปลูกต้นกระเจียวป่าไว้นะครับ นี่ นี่เห็นบ่พี่น้อง ต้นกระเจียวป่าเป็นแถวเป็นแนวเลยอยู่ใต้ต้นไม้ทั้งสองข้างทางนะครับ นี่ต้นกระเจียวป่า ยามนาสงกรานต์นาแล้งนี่เพิ่นก็ออกดอกนะครับ นี่ก็พ่อได้เก็บอยู่เก็บกินอยู่ครับพี่น้องนี่ นี่ดอกกระเจียวเห็นบ่ต้นกระเจียว นี่ต้นกระเจียวป่าก็สิเป็นแบบนี้เด้อครับนี่ ต้นใหญ่งามครับยามนี่นะครับ เพิ่นก็แตกใบ นี่ยาม ส่วน ไอ้ฤดูแล้งนะครับฤดูแล้งเพิ่นก็สิออกดอก ช่วงนี้ก็สิพ่อได้เก็บอยู่เก็บกินอยู่ครับพี่น้องนี่ นี่ก็พ่อได้กินอยู่นะครับ แต่ว่าเพิ่นก็สิออกคักๆก็คือช่วงฤดูแล้งนะครับ ช่วง ช่วงประมาณสงกรานต์นะครับ เฮาก็สิได้เก็บดอกกระเจียวน้ำสวนของเฮาเองครับ นี่ก็เป็นพืชเลี่ยดินนะครับ นี่ก็มีหลายอย่างนะครับ กล้วยก็ยังพอมีอยู่เด้อครับพี่น้องนี่กล้วย เพราะว่าลุงจักรปลูกไว้รอบนี่แหละครับ แต่ว่าพอต้นไม้ใหญ่นะครับ ต้นไม้เพิ่นใหญ่ขึ้นกล้วยเพิ่นก็ สิเริ่มเฉาไปนะครับ นี่คือต้นนี้นะครับ นี่ต้นนี้ก็เริ่มเฉาไปแล้วนะครับ นี่แหละครับ การเฮ็ดโคกหนองนานะครับ เฮาก็บ่แม่นว่าสิปลูกต้นไม้ปลูกไม้ป่าอย่างเดียวนะครับก็ปลูกไปทุกอย่างครับพี่น้องนี่ ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกคือเขาว่านี่แหละครับ <laughs> นี่ครับ ก็ สู้ๆกันไปนะครับ เฮาก็หวังว่าเออหลังจากอนาคตถ้าเฮาเกษียณแล้ว เฮาก็ มาเฮาก็มาชมผลงานเฮาอย่างเดียวครับพี่น้องนี่เฮาก็บ่ต้องไปเริ่มใหม่นะครับ หมองนี้ลุงจักรก็ ปลูกไว้หลายอย่างแล้วนะครับ นี่ อีกบ่โดนหลังจากเกษียณหมองนี้ก็ ก็สิเป็นป่าแล้วครับพี่น้องนี่ เป็นป่าอุดมสมบูรณ์นะครับ รอบหน้าเฮานะครับ นี่พวกใบไม้ พวกใบไม้ใบไหลที่ร่วงหล่นนี่เฮาก็ เอาไปใส่หน้าเฮานะครับก็เป็น ปุ๋ยหมักนะครับ เป็นปุ๋ยหมักในหน้าเฮาก็เฮ็ดให้ดินเฮาดีต่อไปนะครับ นี่มื้อนี้ก็นำมาฝากนะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงจักรพาย่าวก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ